Recap แล้วก็ Review รักเล่นกล Affair อี พี สองนะคะ อี พี นี้เรารู้สึกแบบ เราเห็นใจคุณเพลงนะ เห็นใจคุณเพลง เสียงเพลงเนี่ย แล้วน้องสองคนเล่นดีมาก ก็ไม่เคยติดตามผลงานน้อง <laughs> อีกเช่นเคย เรามาเห็นเรื่องนี้คือเสียงเพลงนี้หน้าเขาแบบ หน้าเขาเป็นคุณหนูเลยอะหน้าเขาเป็นคุณหนูเอาแต่ใจมาก แล้วในขณะที่ อืม วันวิวาเนี่ย เหมือนนางเอกจีนเลยอ่ะ หน้าตาน่ารักมาก แต่เรื่องนี้เห็นใจ อี พี นี้เห็นใจ เอ่อ เสียงเพลงตรงที่แบบ ไม่สามารถที่จะพูด ทำไมไม่สามารถก็ไม่รู้เหมือนกัน คือ คือน่าจะเกิดจากความที่ยังไม่เข้าใจตัวเองคิดว่าเราสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน มากกว่า แล้วก็ยังไม่เข้าใจตัวเองด้วยความเด็ก ด้วยความเด็ก ด้วยความเป็นมัธยมอะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ คิดว่านะ แล้วก็ ก็จะมีเรื่องต่างๆทำให้พวกเขาจะต้องแบบ เผชิญต่อไปละ เพราะว่าพ่อของเสียงเพลงก็เริ่มมีปัญหาละ ในขณะที่ เอ่อ วันวิวาก็ อืม ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เสียงเพลงมา มาบงการมาจุนจ้าน เพราะว่า เขาไม่ได้ชอบเอกอะ คนที่เขาชอบแบบมีอยู่แล้วก็คือเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ น่ารักมาก คือก็ชอบ ชอบเรื่องเนี้ยอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เขายังไม่ได้เป็นแฟนอะไรกันเลย แต่ความสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดของเขาทั้งคู่อะ แบบเวลาแบบ เรา เรามีเพื่อนผู้หญิงเรายังไม่เคยใกล้ชิดเพื่อนผู้หญิงที่เราสนิทขนาดนั้น คือหน้าแบบ ชิดกันขนาดเนี้ย อะไรก็ชิดกันขนาดเนี้ย เราแบบโอ้ อะไร แล้วก็มีแบบ อืม ดูสิ แบบลูกเจ้านาย อาบน้ำลงอ่างเดียวกันนวดให้อะไรแบบ มัน มันเป็นความรักที่เด็กสองคนเขาเติบโตขึ้นมา แล้วก็โอเค เสียงเพลงอาจจะมีความเอาแต่ใจอะไรบ้าง แต่ว่าก็รักอ่ะ ก็รักวันวิวามากแบบไม่รู้ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย จน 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 อ่า ตอนสุดท้ายเนี่ยที่น่าจะเกิดเหตุการณ์แล้ว คุณแม่ก็น่าจะเป็นโรคหัวใจเนาะ แล้วก็ตัว ตัว เสียงเพลงเองก็ มุดน้ำลงไปอย่างนั้นน่ะ ก็น่าที่จะต้อง อี พี ต่อไปเขาน่าที่จะต้องแบบว่าประกาศกันแล้ว เพราะว่าเห็น เห็นวันวิวาบอกว่าอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเขารักคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่า เออ น่ารักเริ่มแบบ เริ่มมาเรื่อยๆ ความแบบสนิทชิดเชื้อเริ่มมาเรื่อยๆ และก็จะเริ่มเห็นความ drop ของครอบครัวของเสียงเพลงแล้ว ก็ลุ้น ลุ้นมากๆ คือก็ไม่สามารถที่จะมาทำ ทำเป็น reaction ได้ เพราะว่า เอ่อ ในเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็มา recap เราก็มา review พูดถึงกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โจลี่ บ๊ายบาย